สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่า เพิ่งเปิดมาเจอคลิป เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมถังซานนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ กิจกรรมปู่พิษที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ไม่ใช่ที่ผ่านมาดิ เป็นกิจกรรมปัจจุบันนะครับ แต่ว่ากำลังจะสิ้นสุด หรือว่าหมดเวลาหมดกิจกรรมกันไปนะครับ ประเด็นหลักนะครับวันนี้นะครับ ก็พี่ก็จะมีการ อาจจะดราม่านิดหน่อย ไม่ใช่ดราม่านะ อย่าดราม่านะครับ ก็คือ เอ่อจากประสบการณ์นะครับ เอ่อเป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะก็ น้องๆหลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันกับพี่เนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงเนาะ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เข้าไปที่กิจกรรมปู่พิษเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้คือ ของรางวัลมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับสำหรับพี่นะครับ ของรางวัลของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า โคตรจะเยอะเลยนะครับ โคตรจะคุ้มเลย มีเป็นส่วนของกระดูก ห้าหมื่น ปีอันนี้นะครับ เอ่อ ห้าหมื่น ปีไม่พอนะครับ ก็ยังจะเป็นสามดาวด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็เป็นสกินของปูพิษเนาะ แล้วก็วงแหวนอะไรต่างๆนะครับ เรียกได้ว่า ก็ของดีอยู่นะครับ ตั๋วสุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้ตามปกติเนาะ คราวนี้ครับ เรามาดูกิจกรรมของเขานะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการ สุ่มหาสกินเนาะ หลักๆแล้วอะ ก็คือเป็นสกินปู่พิษ แล้วก็จะมีด่านต่างๆนะครับ วันนี้นะครับ เอ่อ <laughs> ไม่รู้ว่า น้องๆคนไหนหรืออะไรยังไงสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่า เลเวล ประมาณเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงนะครับ สายฟรีนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวพี่นะครับ ตอนนี้นะครับ พี่ได้ทำการเล่นมาจนถึงเลเวล หกสิบเอ็ด นะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อ น้องๆเพื่อนๆได้จัดทีมแล้วก็มีคะแนน เอ่อ เขาเรียกอะไรพลังนะครับ พลังคะแนนนะครับ ไป ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้พี่ยังไม่ถึงสองล้านเลยนะครับ ส่วนวงแหวนก็ แสนปีก็มีแค่ วงเดียวนะครับ <laughs> ณ ตอนนี้นะ แล้วก็ ในส่วนของกระดูกต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะ ถามว่าทำไมถึงไม่มีเนาะก็ พี่ก็ เอ่อไม่ค่อย drop เลยนะครับ กับกิจกรรมต่างๆก็ส่วนมากก็ซื้อเอาเลย ไม่รู้ว่ามีใครเป็นหรือเปล่านะ บางคนเอ่อ จากคลิปที่แล้วๆที่ผ่านๆมานะครับ มีคนบอกว่า กระดูก จะ drop ในส่วนของ อะไรอะรังอสูรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ ในส่วนของรังอสูรตรงนี้นะครับ สำรวจรังอสูรนะครับ นี่เลย นี่นะครับตรงนี้เลย เอามาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอ เอ่อเปิดให้ดูเลยนะครับ ท้าทายให้ดูเลยเนาะว่ามันจะได้ไหมนะครับ พี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ เล่นมานะครับ คือไม่เคยได้นะ แต่ไม่รู้ว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะ นี่เลยครับ ไม่ได้นะ ยังไงก็ไม่ได้ คือไม่ออกให้เลยนะครับ
Nope.
มาดูรังถัดไปนะครับ ก็ไม่ออก ประมาณนี้นะครับ ไม่ออกครับ จริงๆเรทการออกก็ จะเป็นในส่วนของการมีตัวละครนะครับ เป็นดาวแดงเนาะ สำหรับพี่ก็ดาวแดงไม่ค่อยจะมีนะครับ มีน้อยมากๆเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อย drop นะครับ สำหรับบางคนก็สองดาวแดง ห้าดาวแดงยังมีเลยนะครับ มีแบบหลายตัวมากๆเลยอะไรเงี้ย เขาก็คงจะ drop กันนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยจะ drop ดังนั้นนะครับ ค่าพลังเรา เอ่อ ก็จะน้อยกว่าคนอื่น ก็คือ กระดูกมันไม่ค่อยมีนะครับ ทำดาวกระดูกไม่ได้ แล้วก็อัพในส่วนของกระดูกไม่ค่อยได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็กระดูก เฉพาะนะครับ ไม่ใช่กระดูกเฉพาะสิ จะเป็นกระดูกแนะนำเนาะ ในแต่ละตัวละครใช่ไหม เดี๋ยวพี่กดเข้าไปให้ดูเนาะ อาจารย์เอ้อหลงเนี่ย ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ สำหรับบางคนเขาก็มีค้างคาว ขาซ้ายขาขวา เอ่อ ครบหมดแล้วเนาะ พลังของเขาก็พวก เขาเรียกอะไรอะ ออปชันอะไรต่างๆ ก็ ก็จะดีกว่านะครับ ส่วนพี่ก็มีแค่ชุดผีเสื้อแตกร้าวเนาะ หาไม่ได้เนาะ พยายามหาเต็มที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เนาะ โอเคครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ เอ่อ หลายๆคนอาจจะเห็นปกคลิปไปแล้วนะครับ ว่าสายฟรีอยู่ยาก ยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้เนาะ นี่เลยครับ เอ่อในส่วนของกิจกรรมปู่พิษนะครับ ว่าทำไมสายฟรีถึงอยู่ยากนะครับ พลังน้อยอะไรน้อย ปั้นตัวไม่ถูกอะไรยังไงก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าเรามาดูในส่วนของเลเวล เอ่อเขาเรียกอะไรเลเวล ไอ ดี นะครับ ตอนนี้พี่เลเวล หกสิบเอ็ด แต่พลังประมาณไม่ถึง สอง ล้านนะครับ แต่มาดูในด่านต่างๆนะ อันนี้ต้องมีพลัง ห้า ล้านนะครับ เขาแนะนำ ห้า ล้านนะ แต่เรามีแค่ สอง ล้านเนาะ ในด่านถัดๆไปนะครับ นี่เลย สาม ล้านขึ้นไปเลยนะครับ คือต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าพี่จัดทีมแบบดีที่สุดมาแล้วนะครับ ทีมจูจูชิงนะครับ จูจูชิง ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาวเหลืองเนาะ แล้วก็พายุเข็มดอกสาลี่ของพี่ก็ไม่รู้ว่ามันยังน้อยไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าปั้นไม่ไหวจริงๆ ได้แค่สองดาวแดงเองนะครับ พายุเข็มดอกสาลี่เนาะ ส่วนถังลับก็แค่สี่ดาวแดงเนาะ เพราะว่าปั้นไม่ไหวนะครับ ถังเฉินก็พูดถึงแล้วก็ไม่ได้ไปใช้นะครับ ส่วนมากจะเล่นแบบตีกระดูกหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ไม่ได้เอาไปเล่นในด่าน แต่ก็เคยเอาไปนะครับ แต่ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ อ้วนไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมังกรอาก็หนึ่งดาวแดงนะครับ ลองปั้นดูแล้ว ไม่ใช่ลองปั้นสิ ลองจัดทีมดูแล้วนะครับ พี่วนแบบวนเยอะมากๆเลยนะครับ คือใช้ตัวละครที่มีเนาะ หลงหลง เอามาบัฟ แล้วก็ถังเย่หัว เซียงเซียง อะไรต่างๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเนาะ พยายามวน พยายามเปลี่ยนวงแหวนอะไรต่างๆ ก็ยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่าพลังยังไงก็ไม่เกิน สอง ล้านอยู่ดีนะครับ ก็เลยไม่ผ่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะบอกว่ามันเริ่มยากมากขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆ <coughs> จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะมาพูดคุยกันนะครับ โอ้ เสียงสั่นๆ เป็นอะไรครับเนี่ย เสียงสั่นๆนะครับ เอ่อ ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงว่าสายฟรีมันอยู่ยากจริงๆนะครับ เริ่มอยู่ยากแล้ว ไม่ใช่เริ่มอยู่ยาก มันอยู่ยากแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะ สำหรับพี่นะ สำหรับวันนี้ก็มีในส่วนของตู้ เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับคนที่อยากเปิดหรืออะไรยังไงก็เข้าไปเปิดได้นะครับ ตู้ใหม่ นั่นก็คือตัวละคร เอส พี ตัวที่มาใหม่นะครับ โพเซซีนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ก็มีตั๋วอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด ใบนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง เก็บให้ถึง สี่ร้อย ใบนะครับ เพราะว่า ในส่วนตัวของเขาก็จะการันตีอยู่ที่ สี่ร้อย ใบนะครับ นี่เลย ตัวละครอื่นๆก็น่าจะมีครบทุกตัวนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองไปไล่ดูอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่าน่าจะมีครบแหละครับ ตัวละคร เอ เอส อาร์ เนาะ โอเคครับ ก็ จริงๆหลักๆแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจน้องๆนะครับ สำหรับสายฟรีทุกๆคนนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีพี่เป็นเพื่อนอยู่นะครับ ก็ อย่าว่าแต่น้องๆเลยนะครับ พี่ก็เห็นพี่ทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้มี damage ที่เวอร์วัง แล้วก็มีพลังที่สูงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับ เล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ พี่ก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เกมก็เขาทำมาเพื่อให้เรา เล่นในความบันเทิงนะครับ ในคำว่าเกมเป็นความบันเทิงความสนุกความไอ้นี่นะครับ เราอย่าไปซีเรียสให้มันมากเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมปู่พิษก็ จริงๆมันน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเรา พลังไม่ถึงเนาะ เราผ่านด่านน้อยมาก ตอนนี้พี่เก็บเหรียญได้แค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น้อยมากๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นะครับ ถุงเกลือถุงเหรียญอันนี้นะครับ พี่ไม่ได้ซื้อเลยเนาะ เพราะว่าจะเก็บ มาซื้อในส่วนของ เอ่อกิจกรรมของโพเซซีเนี่ยแหละครับ นี่เลย ก็จะเป็น เอ่อลดราคา ของถุง อันนี้เขาเรียกถุงเพชรหรือว่าถุงอะไรสักอย่างนะครับ ที่ ได้เป็นตัวสุ่มที่ลดราคา มากกว่าปกติ อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เอ่อลูกแก้ว อัพวงแหวน แปดหมื่น ปีด้วย อันนี้ถือว่า ดีอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูเลย ซื้อ สิบ เลยนะครับ สิบ ชิ้นไปเลย สิบ เอ้ย ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีกว่านะครับ แต่ลูกแก้วมันก็จะได้ในส่วนของ เจ็ดหมื่น ปีนะ แต่ถ้าอันนี้จะได้ แปดหมื่น ปีนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ เรางบน้อยนะครับ เพชรตอนนี้มีแค่ สองพัน กว่าเอง โอเค หลักๆแล้วอยากได้ตั๋วนะครับ โอเค ซื้อไปเลยนะครับ ได้มาแล้วครับ ตั๋ว สิบ ใบนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย น่าจะ มีคนสุ่มได้แล้วนะครับ หลายคนมากเลย นี่ โพเซซี นะครับ นี่เลย ตอนนี้น่าจะได้ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ใบนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมาพูดคุยกับน้องๆนะครับ ว่าสายฟรีเริ่มที่จะอยู่ยากแล้วเนาะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ สำหรับคนที่เล่น ยังเล่นอยู่ยังอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าพลังไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้า ใครมีใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ ควรที่จะมีพลัง ที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะ สองล้านห้า สามล้าน หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามีข้อมูลที่จะอัพพลังให้เยอะกว่านี้หรืออะไรยังไงก็ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็คงต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาเปิด ในส่วนของสกินปู่พิษแล้วก็ โปรเซซีให้น้องๆดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว